ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ การันตีภูตอัคคีรอบที่ 3 นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมกะว่าเดี๋ยวถ้ารอบนี้รอบที่ 3 เนี่ย มันไม่ออก 2 ตัวนะ เพราะว่าเราขาดทุน 2 รอบ ผมกะว่าเดี๋ยวตู้ภูตอัคคีผมอาจจะไม่เอาถึง 5 ดาวแล้ว เต็มที่ก็ 4 ดาวนะครับ มันท้อ โอ้โห เจอ 2 รอบแรกไปผมแบบว่า โอ้โห มันหนักหนาเกินที่ชายคนหนึ่งจะรับไหว 2 การันตี0ตัวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ผมมองว่ารอบนี้มีโอกาสสูงมากที่จะออก 1 ตัว แต่มันก็เราไงอ่ะ เราขาดทุนไปนอก2ตัว ฉะนั้นถ้ารอบนี้มันไม่ออก 2 ตัวนะ เดี๋ยวไอ้ตู้นี้เดี๋ยวได้พักกันยาวๆ ผมอาจจะได้เติมอีกทีก็คือวันที่อัปเดตย่อยเลยนะครับ คือตอนที่อัดคลิปนี้เนี่ยมันประมาณ 3 วันแรกนะครับ ซึ่งปกติแล้วในตู้เก่าๆก่อนหน้านี้ก่อนเทพสนีอเวกเพียวชาโดมิลอะไรเงี้ยช่วงประมาณ 5 วันแรกเนี้ยผมแบบสุ่มจนถึงการันตีรอบที่ 5 รอบที่ 6 เลยนะ แต่ตัวนี้ถ้ารอบนี้มันไม่ออก 2 ตัวเดี๋ยวผมไปพักวันที่รอบที่ 3 แล้วก็พักกันยาวๆนะครับ ไม่ไหวนะครับผมทนไม่ไหว เอ้ย ต้อง 2 ตัวนะ ผมตั้งเป้าส่วนตัวเลยเพราะเราขาดทุนมามากเกินไปแล้ว สุ่มตู้เหมือนสาหร่ายก็ไม่ออก มันมีแพ็กการันตี legend ผมก็ไม่ได้นะครับ คือมันไม่ออกให้ผมเลย ยังไม่เคยเห็นมันเป็นตัวเลยนะ จนถึงทุกวันนี้ยังไม่เคยเห็นแบบ มันมีอยู่จริงหรือเปล่าวะภูตอัคคีที่เป็นตัวนะครับ มันมีอยู่จริงหรือเปล่า มันมีอยู่จริงไหม มีอยู่จริงเถอะ อยากให้มีอยู่จริงนะครับ 2 ตัวไปเลยนะ คือถ้ารอบนี้ คือรอบนี้มันมีโอกาสศูนย์ที่จะ2ตัว มันอั้นมาตั้ง500โลแล้ว อันนี้ถ้า750ไม่ออก2ตัวนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว มันทุเรศเกินไป มันทำร้าย <laughs> นักสูบกาชาอย่างเรามากเกินไป ตัวแรกเปิดมา legend เลโอ้โห เปิดมาก็ epic ไอ้รอบที่แล้วคือโคตรทำร้ายนะ เพราะว่าหินยังไม่มานะครับ นี่ โอ้โห มาไหม ไม่มาครับ นี่เพิ่งมา2ก้อนนะครับ ผมไปเติมไอ้พวกแพ็คที่มันตอนอัพดาวมา มันก็เลยมีหินอยู่ประมาณหนึ่งเราน่าจะขึ้น3ดาวได้แหละ แต่แบบว่าถ้าไม่ออกเจอแค่4ดาวนะครับ ไอ้ภูตอัคคีเต็มที่ก็5แหละ ผมว่าไม่เอา ไม่น่าเอาเกินนี้หรอกนะครับ5ดาวปุ๊บเนี่ยมันน่าจะมีแพ็คเด้งแล้วผมเติมน่าจะขึ้น6ดาวก็น่าจะที่สุดประมาณ6-7ดาวแล้วก็พอ แต่ตอนนี้1ตัวมันยังไม่ออกเลยนะครับผมจะไปหวังอะไร 4-5 ดาว ผมคาดหวังได้ไหมเนี่ย ถ้ามันไม่ออกทุกรอบนี่ผมว่าก็ทำใจแล้วก็ยอมรับมัน แล้วก็เรียนรู้ที่จะหยุดร่วมกับมันไป มา มา มาโอ้โหเอ้ยอะ ไอ้ยะ ไม่มาเว้ย โอ้โหเป็นบีทรูทนะครับบีทรูท เฮ้ยรอบนี้มาเฮ้อะสักทีขอเป็นตัว เป็นตัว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  โอ้ยไม่ epic แล้วอ่ะโอ้ยังไม่เห็น legend เลย โอ้ โห นี่ขนาดนี่เกมช่วยแจกหินตามนั้นตามนี่แล้วนะนี่คือผมได้หินจากที่เกมแจกช่วยแล้วนะถ้าไม่ได้หินนี่ผมไม่อยากจะคิดสภาพผมตอนนี้เลยว่ะว่าชะตากรรมเราจะ อนาถขนาดไหน เฮ้ย โอ้โห ออกแต่อะไรเนี่ย เฮ้ยมาครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งแฮ่ let's go โยนมาครับหนึ่งตัวหนึ่งตัวเฮ้ยสองตัวก็มีสินนะน่ะ เขาจริงมันอาจจะตึงก็ได้ ใครจะไปรู้มาไหม come on come on มาเร็วสหาย สหายมาเร็ว เป็นนักกล้ามอยู่ครับ โอ้โหยังไม่ถึงคิว เป็นตัวสักทีเหอะเฮ้ยแบบนี้โอกาสออกสองตัวน้อยมากเลยเนี่ยถ้ามันไม่ออกมาเร็วๆเนี่ย มันจะไม่ออกสองตัวจริงเหรอวะ สองตัว หนึ่งตัวก่อนนะหนึ่งตัวขอสักตัวตัวหนึ่งก็ยังดีโอ้โห epic เฮ้ยมันจะ epic อะไรขนาดนั้นน่ะไม่แบ่งโควต้าให้ legend บ้างเลยเหรอลูกไอ้พวกหนูๆไปแย่งโควต้าลูกพี่อ่ะ ไม่ให้ลูกพี่ออกบ้างเลยเหรอ ให้ลูกพี่ได้ออกเถอะให้ลูกพี่ผมได้เฉิดฉายให้ลูกพี่ผมได้เกิดกับเขาบ้างมา ลูกพี่ไม่ได้เกิดลูกพี่โดน epic โอ้โห เจ็ดเอาเพิ่งรอบที่7ผมนึกครึ่งทางแล้วขอ skip หน่อยสักทีนึงโอ้โห skip สองที ก็ไม่มา ขอ skip อีกทีหนึ่ง skip รอบนี้ก็ยังไม่มากูไม่ skip ก็ได้ โอ้โห หนักหน่วงครับหนักหน่วงโอ้ พอไม่ skip เนี่ยนะไอ้เนี่ย หรือว่าการ skip สูตร skip 3มันจะเป็นสูตรที่ดี ไม่เกี่ยวกันหรอกนะครับมโนเพอร์เจอร์ไปเลยอะผม มา come on let's go มา ไปครับ ไปครับ ชึบ come on come on พูดก็ยังไม่ใช่ legend น่ะเฮ้ย ขอดูเลก่อนขยี้ตา 0.3 หรือ 0.0003 วะ ไม่อยากจะเชื่อใน rate เลยว่าตอนนี้ คือโอ้โหไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหสองก้อน เฮ้ยเราครึ่งทางแล้วนะ เฮ้ย เอ๊ะ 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 ถ้า3ตัว แล้วไม่สามการันตีแล้วไม่ได้สักตัวนี่ผมว่า น่าจะระดับ mythic เลยนะ mythic คือแบบว่าเจ้า mythic ใช่ไหมผมเท่าที่จำได้เหมือนตอน Mystic Flower ผมก็3รอบไม่ได้ รอบหลังจากนั้นมีรอบได้ทีๆไหมก็ไม่มีนะเต็มที่ก็ตัวหนึ่งไอ้รอบ mythic นี่หนักเหมือนกันนะครับ มันจะทรงนั้นเลยเหรอวะ มันจะเป็นอย่างนั้นเหรอวะอย่าเลย อย่าเลยทุกวันนี้ mythic ผมเลยยังไม่ตันไง <laughs> มันไม่ออกอะตอนนั้นมันไม่ออก เอ้ยมาเร็ว เอ้ย พี่ชาย พี่ชายไม่มาพี่ชาย ผมปวดหัวกับพี่ชายเรามากเลยนะพี่ชายเราจริงปะเนี่ยตัวปลอมพี่ชายตัวปลอมโอ้ยพี่ชายตัวปลอมชัวร์เนี่ยไม่มาอย่างนี้นะครับ ส่งมาหน่อยได้สักทีโอ้ย ตัวแรก หลังจากที่ผ่านไปแล้ว2การันตีเข้ารอบที่3โอ้ย กว่าจะได้เห็น โอ้ยไอผีไฟ ไอผีเป็ดเอาโทษเป็ดโอ้ไม่ได้ด่ามันไม่ได้มันเพิ่งมา โอ้ย มาสักที กี่รอบนะเพิ่งมาเนี่ย170 ตัวที่2จะมีหวังอยู่ไหมเนี่ย มา190โอ้โหพ่อมดไปเลย200โอ้โห210โอ้โห มาเถอะ โอ้โหลูกกระตาอย่างนี้น่าจะมาแค่ตัวเดียวคือตัวเดียวผมไม่ค่อยแปลกใจมันอั้นมาตั้งนานขนาดนี้แล้วแต่2ตัวจะไม่มาจริงเหรอเฮ้ย สงสัยจะเอาแค่4ดาวเลยตัวนี้นะตอนแรกก็อยากจะได้5อยู่หรอกแต่แบบอุ้ยมันเกลือ โคตรเกลือเลยว่ะโอ้โห จะบ้าตายมาเร็วโอ้พ่อมด เฮ้ยนี่ใกล้จะครบแล้วนี่รอบสุดท้าย การันตี เฮ้ย กล้าหาญตัวเดียวยังมีโอกาสอยู่แต่ยากหน่อย2ตัวผมจะได้มีแรงกำลังใจในการเติมต่อ ถ้าไม่มาเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะได้เจอกันในทีแพทเล็กในอัปเดตหน้า คือไม่รู้คลิปนี้จะลงก่อนอัปเดตเล็กหรือหลังอัปเดตเล็กแต่ เดี๋ยวเราเนี่ยสุ่มผมอ่านคลิปนี้จบปุ๊บเดี๋ยวเรารอเจอกันอัปเดตเล็กเลยถ้าอันนี้มันไม่ออกนะครับ ถ้าออกเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะกดเพิ่มนิดหน่อย <laughs> มาไหมมันจะมาหรือเปล่ามันจะมาหรือเปล่าน้องชายพี่ชาย พี่ชายพี่ชายไม่มาว่ะ พี่ชายเราคงไม่ได้เจอกันสักระยะนะครับห่างกันสักพัก ห่างกันสักพัก 3 ดาว 3 ดาวมีน่าจะมีแพ็คมาใหม่วะ3 ดาวก่อน อัพพี่ชายขึ้น3 ดาวก่อน เป็นพี่ชายที่ไม่ค่อยจะดีสักกับเราสักเท่าไหร่นะครับ พี่ชายเขาโกรธเกลียดอะไรเราปะวะ ขึ้น3 ดาวแล้ว มีแพ็คเด้งเดี๋ยวผมเข้าไปจัดกับนะเนี่ยแพ็คมันเหมือนได้1ตัวเลยนะ20เศษนะครับ แล้วก็ได้ตัวสุ่มด้วย โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไป พี่ชายเขาไม่รักเราเนาะ สวัสดีครับ